ตอนนี้สินค้าจีนอาละวาดไปทั่วโลก ในเขตประเทศไทยสินค้าจีนก็เข้ามาอาละวาด ก็เข้ามาสังหาร ธุรกิจไทยผู้ผลิตไทยไปทีละวงการสองวงการ แต่ล่าสุดเขาบอกว่า
ค่ะ
มีแอปขายของจากประเทศจีนอยู่แอปหนึ่งชื่อว่าเทมู
อืม อืม
เขาบอกว่าไอ้แอปขายของที่ชื่อว่าเทมูจากประเทศจีนที่กำลังเข้ามาในเขตประเทศไทยครั้งเนี้ย มันมีพลานุภาพในการทำลายล้างสินค้าไทยผู้ผลิตในเขตประเทศไทย มากที่สุดเลย
ค่ะ คือก่อนหน้านี้เขาทำตลาดที่ต่างประเทศที่ประเทศอื่นมาแล้ว แล้วก็เพิ่งจะเข้าไทยได้ไม่นานค่ะ
และ ทุกประเทศที่แอปเทมูแอปขายของที่ชื่อเทมูของจีนเข้าไปอาละวาดเนี่ย ผู้ผลิตประเทศนั้นๆสินค้าประเทศนั้นๆราบเป็นหน้ากอง
อืม
เมื่อเข้ามาถึงประเทศไทยเขาก็หวาดเสียวกันกลัวจริงๆคือไอ้แอปขายของแอปเทมูเนี่ยมันน่ากลัวกว่า
ค่ะ
Lazada น่ากลัวกว่า Shopee Lazada Shopee ว่าน่ากลัวแล้วนะ
ค่ะ
แต่เขาบอกว่าเทมูนี่น่ากลัวกว่า
อันนี้น่ากลัวกว่าเหรอ ค่ะ
เอาละครับเราจะต่อสายไปที่
เดี๋ยววันนี้เราก็จะได้พูดคุยกันนะคะกับประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะคะตอนนี้ทีมงานพยายามติดต่ออยู่นะคะ ก็เดี๋ยวจะคุยกันว่าน่ากลัวขนาดไหนล่ะเพราะว่าต้องเข้าใจนะคะว่าเทมูเนี่ยเปิดตัวรวมประเทศไทยขณะนี้แล้วเนี่ย50 ประเทศ ตลาดใหญ่ของเขาตอนนี้ลูกค้าส่วนใหญ่อยู่ที่สหรัฐอเมริกา
โอ้โห
นะคะ 42.1% แล้วก็เอาแค่สโลแกนของเขาอ่ะพี่ดนัย
ครับ
ช็อปอย่างมหาเศรษฐีอันนี้คือสโลแกนของเขานะ
ชอบอย่างมหาเศรษฐี
ใช่ค่ะ หมายความว่าอะไรหมายความว่าคุณสามารถซื้อสินค้าในแอปของเราได้เสมือนว่าคุณเนี่ยเป็นมหาเศรษฐีเลยเพราะว่า ราคาของในแอปของเรานั้นมันโคตรถูก อ่ะสายพร้อมแล้วค่ะ
โอเคเราจะไปกันที่
คุณเกรียงไกรเทียนุกูลนะคะประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยค่ะอยู่ในสายค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเกรียงไกรครับ
สวัสดีครับพี่ดนัยและคุณปวีณา
ครับ
ครับ
คุณเกรียงไกรครับตัวแอปขายของจากประเทศจีน ที่ชื่อว่าเทมูมันน่ากลัวกว่า Shopee น่ากลัวกว่า Lazada มันน่ากลัวอย่างไรครับ ที่เขากลัวกันมากเหลือเกินอธิบายสักนิดสิครับ
คือแพลตฟอร์มตัว Temu เนี่ยก็เป็นแพลตฟอร์มที่ เป็นใหม่นะครับเป็นน้องใหม่แต่เป็นน้องใหม่ไฟแรง
ครับ
แล้วก็เป็นบริษัทลูกของบริษัท พินตัวตัวซึ่งตัวแม่เนี่ยก็คือ PDD Group นะครับซึ่ง จะเป็น PDD Holding ซึ่งเป็นบริษัทใหญ่เลยแล้วก็มีตัวแรกก็คือพินตัวตัวซึ่งพินตัวตัวเนี่ยจะเป็นการรวบรวม นะครับการซื้อกันเนี่ยมันก็รวมกัน มาซื้อราคาโรงงาน
ครับ
เช่นถ้ารวมกันได้ถึง10ชิ้นได้ราคานี้ถ้ารวมได้ยิ่งเยอะ20ชิ้นราคาก็ยิ่งถูกลงมาเพราะฉะนั้นเนี่ยประสบความสำเร็จในประเทศจีนมาก
ครับ ครับ
นะครับ มีผู้ใช้แต่เดิมเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่เดี๋ยวนี้ใช้ต่อเดือนเนี่ยถึง750ล้าน
ครับ
แต่หลังจากนั้นเนี่ยไม่นานครับ ก็มีการเปิดตัวใหม่ของน้องใหม่เทมูซึ่งตัวนี้คือตัวที่กำลังจะพูดถึงเนี่ยนะครับว่า
ครับ ครับ
มันจะต่างจากตัวแรกที่เป็นพิตัว
ครับ
ก็คือเทมูเนี่ยสามารถซื้อได้ชิ้นเดียวในราคาโรงงาน
ซื้อชิ้นเดียวก็ราคาโรงงาน10ชิ้นก็ราคาโรงงาน
ราคาที่ถูกมาก ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนโยบายของบริษัทแม่เขาคือ PDD Holdings เนี่ยเขาเขียนไว้ค่อนข้างชัดว่า ตัว Pinduoduo เนี่ยจะมุ่งเน้นในตลาดจีน ให้น้ำหนักที่ตลาดจีนแต่ว่าเทมูเนี่ยจะบุกไปทั่วโลกซึ่งตอนนี้ก็บุกไป
ครับ
50-60 ประเทศที่มีเทมูที่เป็นแพลตฟอร์มไปแล้วแล้วประเทศไทยก็เป็นประเทศล่าสุดนะครับที่เข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าจากโรงงานเนี่ยที่เป็นโรงงานส่วนใหญ่
ครับ ครับ
ก็คือ จากประเทศจีนทั้งหมดนะครับเป็นแสนๆหรือเป็นล้านโรงงานเนี่ย
ครับ
เหล่านี้สินค้าเหล่านี้ในทุกหมวด นะครับทุก category
ครับ
ก็จะถล่มไปทั่วโลกนะครับต้องเรียนพี่ดนัยครับว่า
ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นความที่น่ากลัวเพราะว่า สินค้าของภาคอุตสาหกรรมเราเนี่ยก็ได้รับผลกระทบ แม้กระทั่งในแพลตฟอร์มเก่าๆที่ยังเป็นปัญหาอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นพวก
ครับ
Shopee Lazada นะครับแล้วก็ TikTok นะครับ
ครับ
แล้วก็มาถึงตอนนี้มาเจอ Temu ซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นคู่แข่งโดยตรงกับโรงงานของไทยเลยนะครับ
ครับ ครับ ครับครับคุณเกรียงไกรขยายความอีกสักนิดสิครับว่าทำไมเทมูมันน่ากลัวกว่า Shopee น่ากลัวกว่า Lazada และก็น่ากลัวกว่า TikTok กันนะครับ
คือนโยบายของเทมูเนี่ยสิ่งที่ชัดเจนมากที่สุดเนี่ยก็คือราคาครับ
ราคา
ใช่ครับเป็นราคาโรงงานในราคาที่สามารถสั่งได้แค่ชิ้นเดียว
ชิ้นเดียวก็ราคาโรงงาน
ราคาโรงงานและเป็นราคาโรงงานที่ถูกมากของจีนเพราะว่าเราดูนะครับว่าเทมูเนี่ยไปเปิดตัวในสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นตลาดใหญ่มาก
ครับ
นะครับแล้วก็มีเจ้าถิ่น
ครับ
นะครับก็คือ Amazon
ค่ะ
ครับ
ปรากฏว่าแค่ปีกว่าเองนะครับสามารถที่จะท้าทายแล้วก็เบียดแชร์ Amazon จนตอนนี้ต้องเรียกกันภาษาง่ายๆว่าเหงื่อตกเลยนะครับ
ครับ
ยอด นะครับ Market Share เนี่ยแล้วก็ได้รับความนิยมมากมีคนเข้ามาดูวันหนึ่งประมาณ 50-60 ล้านคน
ครับ
นะครับแล้วก็ช็อปแล้วเนี่ยสินค้าเนี่ยจะถูกกว่าสินค้าชนิดเดียวกันของแพลตฟอร์มอื่นเนี่ย
ครับ
30-80% ครับ
ว่าเขาทำได้ยังไงอ่ะ
ผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าจีนเนี่ยเขาเป็นโรงงานของโลก
ครับ
แล้วก็ด้วยการที่ เขาเองเนี่ยพยายามจะบอกเขาว่าแพลตฟอร์มตัวนี้เนี่ย Temu เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อจะช่วย ผู้ประกอบการโดยเฉพาะโรงงานต่างๆของจีนเนี่ยในการขยายตลาดไปทั่วโลก
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าคุณเนี่ยมีหน้าที่คุณ ไม่ต้องทำอย่างอื่นคุณ ไปมีสมาธิในการทำให้ถูกที่สุดดีที่สุด
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ก็คือสาเหตุหนึ่งแล้วก็จีนเวลาผลิตเนี่ยผลิตเป็นแมสมาก
ครับ
ผลิตจำนวนมหาศาลนะครับเพราะฉะนั้นสินค้าเหล่านั้นเนี่ยเมื่อได้ราคาถูกต่อหน่วยแล้วเนี่ยในระบบของจีนเนี่ย
ครับ ครับ
แพลตฟอร์มเนี่ยก็มีความเฉลียวฉลาดของอัลกอริทึมหรือว่าระบบของการประมวลผลทุกอย่างเขาจะรู้เรียนรู้การความต้องการของแต่ละประเทศว่าคนต้องการช็อปอะไรสินค้าประเภทไหน
ครับ ครับ
แล้วถ้าใครทำได้ดีที่สุดเนี่ยคุณไม่ต้องไปปวดหัวในการที่จะสร้างแบรนด์ไม่มีแบรนด์นะ
ครับ
คือเขาคิดว่าคนในยุคนี้ซึ่งเป็นยุคใหม่เนี่ยโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่เนี่ย
ครับ
ช็อปแบบสะดวกสบายมาก
ครับ
แล้วจึงใช้คอนเซ็ปต์ของเขาว่า shop like a billionaire
ครับ
คือหมายความว่าราคาถูกมากจนคุณเนี่ยอดใจไม่ไหวคุณต้องช็อปแบบมหาศาลกดทุกวันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าเขาก็ถูกมากแล้วสินค้าเหล่านี้นะครับก็
ครับ ครับ อืม
ไปทุกแห่งแล้วก็ประเทศไทยซึ่งอย่างที่เรียนนะครับว่าเรายังปวดหัวกับเรื่องเดิม ยังไม่หายเลยยังแก้ปัญหาไม่ตกตอนนี้มาเจอหมัดน็อกก็คือ Temu นะครับ
ครับ ครับ ครับครับคราวนี้พูดกันว่าเทมูเนี่ยมันจะสังหารหมู่สินค้าไทยแหละเที่ยวนี้โดนกันทุก item โดนกันทุกกลุ่มสินค้าเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
อืมอืม
โดยเฉพาะในภาคอุตสาหกรรมครับเพราะว่า พี่ดนัยก็คงได้ยินอยู่เรื่อยนะครับว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทางสภาอุตสาหกรรมเราก็ออกมาบอกว่าขณะนี้ต้องรีบเร่งในการแก้ไขเพราะว่า
ครับ ครับ
เรา ประสบปัญหานอกจาก เศรษฐกิจภายในประเทศ กำลังซื้อของเราที่ตกต่ำลง
ครับ ครับ
นะครับ
อื
แต่ว่าสินค้าที่ราคาถูกจากต่างประเทศ
ม ครับ
แล้วก็ในวงเล็บโดยเฉพาะสินค้าที่มาจากจีนเนี่ย
ครับ ครับ
มีจำนวนมากนะครับเข้ามาทุกทิศทุกทาง
ครับ ครับ
นะครับก็ทำให้โรงงานของเราเนี่ย
ครับ
ใน46 กลุ่มของสภาอุตสาหกรรมเนี่ย22 กลุ่มได้รับผลกระทบยอดขายร่วงเลย
โอ้โห
นะครับ
ครับ
แล้วก็ตัวเลขที่เราไปมีการตรวจสอบก็พบว่าจริงเพราะว่าการนำเข้าโดยผ่านศุลกากรตัวเลขเนี่ย
อืม
เมื่อมาดูกันแล้วจริงฮะเพิ่มขึ้นเยอะ
ครับ
นะครับ
ครับ
ทีนี้นั่นคือปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นแล้วเราก็บอกว่าถ้าเราไม่แก้อะไรเลยนะ
ครับ อืม
ปีนี้นะครับ
อืม
จะจาก22กลุ่มจะกลายเป็น30กว่ากลุ่มแน่นอน
โอเคโอเค
นะครับ แล้วก็ครับนี่ก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นครับ
ครับครับครับแล้วคุณเกรียงไกรเห็นบอกว่าเทมูยังมีจุดเด่นจุดขายในเรื่องของการส่งมอบเขาบอกเขาส่งของได้เร็วเหรอครับแล้วเขาทำได้ยังไงฮะ
คือในระบบของจีนเนี่ยนะครับต้องยอมรับว่า เขาเนี่ยมีการออกแบบแล้วก็วางแผนในเรื่องของการจัดส่งเนี่ย
อืม
เรื่องโลจิสติกเนี่ยเขาทำได้ครบสมบูรณ์ก็ส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากเรื่องของการที่เขามีเนี่ยการวางแผนก่อนล่วงหน้าของรัฐบาลจีนคือเป็นนโยบาย
ครับ
Belt and Road Initiative หรือ
อืม
ครับ
ว่าภาษาไทยเรียกว่าหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางเพราะ
ค่ะ
ครับ
นั้นการขนส่งของเขาเนี่ย ไม่ว่าจะทางน้ำ นะครับทางบกซึ่งตอนนี้เนี่ยแม้กระทั่งรถไฟเนี่ยเขาสามารถส่งไปถึง
ครับ
ยุโรปได้ในราคาที่ถูกแล้วก็เร็ว
อ๋อครับ
นะครับ แล้วก็เขามีเครื่องบินมีระบบ ในการจัดส่งที่ดีมากเพราะว่าต้องเรียนว่าสินค้าออนไลน์เนี่ยจีนเนี่ยเก่งมากนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นด้วยความที่ทำให้เขาเนี่ย
ครับ
จุดเด่นของเขานอกจากราคาถูกมาก
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นราคาโรงงาน แล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นเนี่ยเขามีลูกเล่นในการที่ว่ามีการรับประกันความพึงพอใจ
โอ้ครับ
90 วัน หมายความว่าเมื่อคุณพี่ดนัยซื้อไปแล้วเปิดใช้ไปแล้วเนี่ยไม่พอใจ
90 วัน ครับ อืม อืม
สามารถคืนได้
อืม
นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งข้อ2เนี่ยจัดส่งรวดเร็วมากเรียกว่าสั่งปุ๊บเนี่ยไม่ต้องรอนาน
โอ้โห ครับ
เดี๋ยวก็อีกวันสองวันก็มาถึงบ้านละนะครับ
ครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่สำคัญและตอนนี้พอมาเปิดตัวใหม่เนี่ยเขาก็มีโปรโมชั่นครับ
ครับ อืม ครับ
สั่งในช่วงนี้จัดส่งฟรี
จะส่งฟรีอีก
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็คนเนี่ยเวลาผมเข้าไปดูเนี่ยผมจะอดใจไม่ไหวเลย
ครับ
อืม
ของมันถูกจนเราเหลือเชื่อสมกับที่เขาพูดว่า shop like a billionaire อยากซื้อไปหมด
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่
เอ๊ะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าคุณภาพจะเป็นยังไงยังไม่รู้นะครับเพราะว่าต้องเรียนครับว่าหลายประเทศที่ไปเนี่ย
ที่ผม
เขาก็มีปัญหาว่า
ครับ
อืม
ของถูกจริง
อืม
คนช็อปสนุกจริงในทั่วโลกแต่
ครับ
ค่ะ
พอซื้อมาแล้วใช้แป๊บเดียวก็คุณภาพไม่ดี
ครับ
อืม
ครับ
นะครับครับผม
อืมฮึอืมฮึ จะรับมืออย่างไรครับ
รับมือที่ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเพราะว่าอย่างที่ตะกี้ได้เกริ่นพูดว่าของเดิมยังแก้ปัญหาไม่ตกเลยเพราะว่าพวก
ครับ
โซเชียลมีเดียทั้งหลายหรือว่าพวกที่เขาขายในแพลตฟอร์มเดิมอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
ก็เข้ามามากมายเพราะฉะนั้นอันนี้มาใหม่เนี่ยผมคิดว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยหลายประเทศเขาก็เจอปัญหาเดียวกัน
ครับ
นะครับในประเทศที่เจริญแล้วอย่างอเมริกายุโรปและก็รวมทั้งเพื่อนบ้านเรานะครับก็โดนกันหมดนะครับแต่ว่าเราควรจะต้องมีมาตรการที่ดีเช่นเรื่องของการที่จะต้องจัดเก็บภาษีเพราะว่าเรามีสนธิสัญญาหรือ
ครับ
FTA Free Trade Agreement ระหว่างอาเซียนกับจีน
ค่ะ
ครับ
พอเซ็นไปแล้วเนี่ยมันก็มีปัญหาในเรื่องของการที่ข้อตกลงต่างๆการนำเข้าสินค้าที่มีมูลค่าเนี่ยไม่เกิน 1,500 บาทแต่เดิมเนี่ยนำเข้าประเทศไทยไม่ต้องเสียภาษีนำเข้า
ค่ะ
ครับ
อืม
ไม่ต้องเสียภาษีแวตแต่ในขณะที่คนไทยผู้ประกอบการไทยต้องเสียตั้งแต่ บาทแรกเลย
ครับ
อืม
นะครับอันนี้ก็ไม่เป็นธรรมเพราะฉะนั้น
อืม
สภาอุตสาหกรรมเราได้มีการ เรียกร้องแล้วก็ขอให้ภาครัฐพิจารณาเรื่องนี้ซึ่งหลังสุดเนี่ยทางกระทรวงการคลังก็ได้พิจารณานะครับว่าจะเก็บภาษีแวต
ครับ ครับ
นะครับ 7% ของสินค้าที่นำเข้าข้อ2เนี่ยผมคิดว่าราคาสินค้าเนี่ยอย่างอินโดนีเซียเนี่ยจะเห็นชัดเลยนะครับเขารีบแก้เกมนี้เพราะว่าอินโดนีเซียก็เหมือนกับประเทศไทยนะครับมีรสนิยมเดียวกันเ
ครับ ครับ ครับ
อืมอืม
ป็นตลาดช็อปออนไลน์ที่ใหญ่เขาเบอร์1ของ
ครับ
Southeast Asia ของเราเบอร์ 2นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขารู้แล้วเขาต้องแก้เกมโดยการที่ลดราคาสินค้าที่จะขายบนออนไลน์เนี่ยจะไม่ใช่ขายของจุกจิก
ครับ ครับ
10 บาท100 บาทไม่มีต้องอย่างน้อย จำนวนเท่าไหร่ถึงจะขายออนไลน์ได้เพื่อจะได้ save พวก
อ๋อเหรอฮะ
SME รายย่อยของในประเทศตัวเอง นะครับ
อ๋อครับครับครับ
นะฮะ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นแล้วก็เรื่องการเก็บภาษีเนี่ย เขาก็มีความเข้มงวดแล้วก็เอาจริงเอาจังในการเก็บภาษีเพราะว่าบางทีเราตั้งขึ้นมาแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
เราเก็บภาษีได้เท่าไหร่แล้วจ่ายจริงหรือเปล่าแล้วจ่ายถ้าเขาไม่จ่ายแล้วเนี่ยเรามีมาตรการอะไรที่จะลงโทษเขา
ครับ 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 โอเคครับครับ
นะครับครับผม
ในเบื้องต้นเสนอให้รัฐเคลื่อน2มาตรการนี้ไปก่อนนะครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
โอเคได้ครับได้ครับครับขอบพระคุณมากครับคุณเกรียงไกรขอบพระคุณครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณเกรียงไกรเทียนุกุลนะคะประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะคะ
ฟังแล้วน่ากลัวจริงๆนะ
มันก็มีคำวิพากษ์วิจารณ์จากคนที่เขาใช้บริการกันแล้วก็มีเหมือนกันนะพี่ดนัยก็ไปอ่านคอมเมนต์ของคนที่เขาดาวน์โหลดมาใช้งานกันแล้วก็คือสินค้าจะไม่ค่อยตรงปก
ครับครับ ครับ
ก็คือด้วยความที่มันราคาถูกมากๆอะค่ะสินค้ามันเลยไม่ค่อยมีคุณภาพ
ครับ อ่ะโอเคว่ากันไป